เจ๊กินอะไรเน่าๆ
แหมกินแล้วน่าเรียกเจ๊เลยนะ
ลูกสูไม่ใช่เป็ดปลานี่ยังไงหางมันนะ
โอ้สีเขาสวย
เอามาฝากกันด้วยใครอยากจะกิน
สีสวยรสชาติดี
คือต้นถั่วนะคะต้นถั่วกับผักติ้วนะคะวันนี้ส่วนอันนี้ก็คือดอกพัดลมเป่าสิ เป่าแรงๆว้าคนแก่จะเป็นลมนะคะ นี่ค่ะมีคนไทยเขาถามว่าดอกอะไร
ดอกฟันสิงโต
ทำไมมันเป็นเหมือนใบพัดลมอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันเป็นคือดอกฟันสิงโตนะ
สวยเนาะ สวยมากคือดอกฟันสิงโตอันนี้คือดอกผักติ้วเขาแก่แล้วนี่ผักติ้ว
เดี๋ยวจะเป่าให้ดู
พากันเล่นแล้ว
เป่า
สองคน ถั่วฝรั่ง
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กัลยาพามาเก็บยอดไอ้กระถินถั่วฝรั่งนี่ ตอนนี้กำลังกินเลยเนี่ยถ้าเป็นดอกกระถินน่ะ
นี่ นี่กำลังงามเลย
เขาก็กำลังเขาจะ ขึ้นช่วงนี้ถ้าหลังจากนี้ไม่ใช่ตัวนั้นกินไม่ได้
ยอดสีขาวใช่ไหม
ค่ะนี่ยอดอวบๆเลยดอกเขาต้องดอกสีชมพู
นู่นนู่นนู่นอย่ากิ้งลงไปในน้ำนะ
โอ้ยยอดใหญ่ๆอวบๆเนี่ยชายคลองอย่างเงี้ยเยอะ
เก็บตามชายคลองนะท่านผู้ชม
โอ้ ยยอดกำลังอวบๆเลย
เห็นไหมยอดอวบยอดอวบยอดอันเห็นไหม
นี่ นี่แดด
นี่ก็คือผักกระถินป่าใช่ไหม
ถั่ว เขาเรียกถั่วป่า
มันเหมือนถั่วแปบแล้วมันเหมือนถั่วอะไร
เพราะว่าฝักเขาจะเป็นแค่สองฝักคู่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเอาไปกินยังไงเอาไปกินยังไง
ตัวนี้กินได้ ก็กินสดนี่แหละกินกับส้มตำกินกับน้ำพริก
เนี่ยสวยมากนะท่านผู้ชม
มันจะมีกลิ่น คล้ายๆถั่ว
กลิ่นคล้ายๆถั่วนะ
แต่อร่อยมากนี่ยอดอ้วนๆใหญ่ๆเดี๋ยวสังเกตดูนะอันที่กินได้ดอกเขาจะเป็นสองดอกคู่อย่างนี้
มันจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ไหนฮะ ถ้ากินได้เขาจะมีดอกเป็นสองดอกแบบนี้นะฮะ
เขาจะเป็น ค่ะแต่ถ้าเป็นพวงๆอย่างนั้นกินไม่ได้
มันพงยังไง
นี่ สวยถ้าเป็นดอกพวงๆห้อยเป็นระยะเป็น10 ดอกขึ้นอย่างนั้นกินไม่ได้
อ๋อต้องแบบนี้
แต่ไอตัวที่กินได้เขาจะขึ้นช่วงนี้เนี่ย
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เขาจะขึ้นต้นฤดู ใบไม้ผลิ
นี่นะฮะ
ใบไม้ผลินี่แหละ
มันขึ้นไปเต็มไปหมดแล้วนู่นๆเห็นไหม
สวยเยอะ อุ้ย
เก็บเลยนะฮะ
เนาะนี่ยอดนี้นี่ยอดอวบๆนี่ อร่อยพี่ชอบกินนะไปกินกับน้ำยาขนมจีนก็อร่อย
นี่ เอาไปใส่ใจกันก็สวยนะ
ใส่ใจกันก็สวย
ใช่ไหม
กินก็อร่อย
ก็อร่อยดีงาม
สวยใส่ใจกันก็สวยเห็นไหมเขามีมือจับเห็นไหมเขามีมือจับเหมือนตำลึงอ่ะ
อันนี้ก็คือผัก
สังเกตเนี่ย ชื่อที่นี่จำไม่ได้
ใช่ไหมคะถ้าตกลงไปเนี่ยคงไม่ไหวนะ
ระวังตกน้ำเนาะ
นี่ค่ะ
สวยเนาะดอกเขา
ไม่มีน้องหมาน้องแมวมาเดินนะคะแถวนี้นะคะ
ไม่มีค่ะไม่มีแถวนี้สะอาด
นี่ค่ะ
ชายคลองแถบนี้สะอาด
ต้องเป็นพุ่มๆต้องเป็นดอกคู่แบบนี้นะคะ
นี่ต้องเป็นดอกเดี่ยวเดี่ยวคู่ๆอย่างนี้
โอ้นี่ดูสิเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
สวยเนาะ
นี่
นี่ซุ้มนี้นี่
นี่ดอกเขาทุกคนเก็บกินได้ไปลวกได้ไหม
โอ้ ย ลวกกินมันก็จะเหนียวแต่กินสดดีสุด
อ๋อกินสดนะฮะ
กินสดค่ะ
ต้องระวังต้องกินต้องไปเก็บตามอย่างเงี้ยนะเก็บตามไร่เขาอาจจะฉีดยานะฮะ
ตามชายคลองเลยเยอะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
จิ้มแจ่วจิ้มน้ำพริกกินกับผัก เนี่ยกินกับน้ำยาขนมจีนก็อร่อย นี่ไงผักอันนี้น้องเบิร์ต
เจ๊ลองมาแล้วเลยใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยพี่ชอบมากผักติ้วฝรั่งเนี่ย
เอาไหนมีผักติ้วด้วยเหรอ
กินกับฮะ เขาดอกแก่ไอ้อลังดอกกำลังขึ้นนี่เนี่ยเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆเนี่ยกินกับขนมจีนกินกับน้ำพริกอร่อยมาก
ผักติ้ วคู่กับถั่วนะฮะ กินสดเหรอ
กินสดค่ะ
นี่ผักติ้วออกคู่กับถั่วนะฮะ
แซ่บมากผักติ้ว
ท่านผู้ชมอู้นี่ถั่วสวยมากเลยนะ
ยอดกำลังเนาะกำลังกินกำลังอ้วนๆอวบๆ
กำลัง อวบๆนี่ดูลักษณะดอกเจ๊ก็บอกว่าดอกมันต้องเป็นคู่กัน
ต้องเป็นดอกคู่อย่างนี้
ดอกคู่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
อย่าไปเอาไอ้ดอกที่เป็นพวงๆอันนั้นกินไม่ได้
พวงๆสวยๆใช่ไหม
จะให้มันเป็นคู่แฝดกัน
แล้วก็สีขาวกินได้ไหม
ไม่มีนะตัวนี้มีสีนี้สีเดียว
เอาเหรอ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูดีๆเด้อ ถ้าจะไปเก็บนะต้อง
ตัวกินได้เลย
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ นี่ค่ะ
โอ้ยสวยนี่บ๊อบมาดูดอกบานเรือบานไม่รู้เลยนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
สวยมากอ่อนๆงามๆสวยๆเนี่ย
อันนี้ดอกไม่ใช่ดอกเดซี่ดอกคาโมไมล์
ไม่ใช่เหรอ อ๋อคาโมไมล์เหรอ
ดอกคาโมไมล์กำลังขึ้นมันขึ้นแล้วนะขึ้นเยอะเลยตรงที่เรากิน้
อุ ย
นั่งกินกับไอ้นั่นกับ
อุ้ยสวยเนาะส่องไปทางนู้นเลย
นี่ท่านผู้ชม
สวยมาก
นี่ค่ะมันก็จะเจอแดดมันก็จะสวยอย่างนี้นะฮะ
สีเขาสวย
เอามาฝากกันเด้อใครอยากจะกิน
สีสวยรสชาติดี
คือต้นถั่วนะคะต้นถั่วกับผักติ้วนะฮะวันนี้
ต้นถั่วกับผักติ้ว
มาสองผักนะฮะแค่นี้เราก็กินพอแล้วสำหรับคนเดียวเนาะ
โอ้ยพอละสองคนจิ้มแจ่วกินแกล้มกับน้ำยาน้ำพริก
เราบรรดา เมียฝรั่งอันนี้ต้นข้าวบาเล่นะคะโอ้เจดูผักกันเนี่ยผักอะไรนะ
ไอ้ฟันสิงโตนี่
พันสิงโตทำไมมัน
ไปกินทำในเนี่ยห่อเมี่ยงน่ะพี่ชอบเนี่ย
หอมเมี่ยงเหรอ มันอวบดีเนาะ
โอ้โหยอดใหญ่ๆจิ้มน้ำพริกก็แซ่บเมื่อกี้ไม่เห็นดิเนี่ย
เหยียบไปซะ
เหยียบไปซะใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย กินแล้วเบาหวานน้ำตาลลด
เนี่ยมัน
เป็นร้อยพี่กินมาแล้วนี่ตัวนี้ก็กินได้นะ
ใช่ไหมฮะ
ที่เขาเป็นดอกสีชมพูชมพูแต่ตอนนี้
อ๋อเหมือนใบแห่งความโชคดีใช่ไหมอันนี้
อ่าฮะที่เขาหาถ้าได้สี่ใบ
ถ้าหาสี่กีบนะ
ถ้าได้เจอสี่ใบอะ
นี่มันมีอีกนี่เต็มเลยหมดเลยเนี่ย
ไหนเอาใบอ่อนๆหน่อย
นี่มันอ่อนตัวละนี่ที่เหยียบอยู่นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมพันสิงโตท่านผู้ชม
นี่ เนี่ย ไหน ฟันสิงโต
นี่อ่อนๆอวบ
ฟันสิงโตอร่อยพี่ชอบ
อวบ ถ้ามันเกิดอย่างนี้มันจะอวเนาะ
งามันแย่งกันขึ้น
มันอวมากเลย
ไม่แล้วฝนมันตกไง
เนี่ยท่านผู้ชม
เนี่ยพี่ชอบเอาไปห่อเมี่ยง
พอหรือยัง
โอ้ยนี่ห่อเมี่ยง
อ่ะเดี๋ยว เอาได้ เห็นไหมคะสวยงามนะคะท่านผู้ชมหันหน้ามาทางนี้ นี่ค่ะ นั่งลงจะได้เขียวๆอ้าวนะคะ
เนี่ยดอกเขาเนี่ยดอกผักติ้ว เขาจะเป็นอย่างนี้
เอาไว้อันนี้ดอกผักติ้วเหรอ
เนี่ยดอกผักติ้ว
ใช่ไหมฮะ
เขาจะออกเปรี้ยวๆไปต้มปลาต้มไก่เหมือนแทนมะขามอ่อนอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือดอกพัดลมเป่าสิ เป่าแรงๆว้าคนแก่จะเป็นลมนะคะ นี่ค่ะมีคนไทยเขาถามว่าดอกอะไร
ดอกฟันสิงโต
ทำไมมันเป็นเหมือนใบพัดลมอะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันเป็นคือ
สวยเนาะ สวยมากคือดอกฟันสิงโตอันนี้คือดอกผักติ้วเขาแก่แล้วนี่ผักติ้ว
ดอกฟันสิงโตนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเป่าให้ดู
<laughs> พากันเล่นแล้ว
เป่าให้ดูทุกปีนะฮะ
สองคนคุณพี่กับน้อง นี่ค่ะ ผักสำหรับวันนี้ฟันสิงโต
ผักติ้วแล้วก็ดอกถั่ว
ผักติ้วแล้วก็ดอกผักกระเทียมบาดอกผักถั่ว หรือกระถิน
นะคะเอามาฝากกันนะคะ
ฝรั่ง
ขอบคุณนะครับคุณพี่สำหรับความรู้วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะรักนะคะ
สวัสดีค่ะจุ๊บจุ
จุ๊บ๊จุ๊บ
บ เจ๊กินอะไรเน่าๆ
แหมกินเขาหน้าแล้วเรียกเจ๊เลยนะ
ดูผักบุ้งป่ามันใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม
เขาตกแล้วเขาปล่อยเห็นไหมเขาก็ตาย
เขาตกแล้วเขาปล่อยแล้วมันก็ตายป่านะคะท่านผู้ชมค่ะสู่ไม่ใช่เป็ดปลานี่ยังไงหางมันนะ
โอ้ย
ปลาอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนี้วะ ใหญ่มาก
คือเขาตกแล้วปล่อยเห็นไหมแล้วมันก็ตาย
ใหญ่มากอีเจ้ปลาตัวใหญ่มากโอ้ตัวใหญ่มากเท่าปลาบึกเลยอ่ะ